สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะคะ เป็นวันพุธที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านราคาถูกนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำ อี พี ต่อๆไปนะคะ ฝากช่องน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะพระของน้องเป็นพระเหมาตามบ้านสามารถชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ หากชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนสามารถแจ้งหมายเลขรายการที่พี่ๆชอบให้น้องทราบได้เลยนะคะ ทุกรายการ สามร้อยบาท สี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ส่วนพี่ๆท่านไหนโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ เบอร์ติดต่อสายด่วนนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ สามารถแอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ที่ชัดเจนไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ อี พี นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะเริ่มที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เก่าๆนะคะด้านในองค์จริงสวยมากนะคะพี่ๆนะ องค์นี้รายการที่หนึ่งค่ะ หลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ นี่ค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญหล่อโบราณ เหรียญเจ้าสัวนะพี่นะ รายการที่สองค่ะ สามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ รายการที่สองนะพี่นะ เหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวค่ะ ด้านหลังมีรอยจานชัดเจนนะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ น้องไม่ทราบที่นะคะ เป็นพระเก่าๆเลยนะคะ เป็นพระเก่าๆไม่ทราบที่นะคะ รายการที่สามค่ะ สามร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นะคะ น้องไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้นะคะ น้องไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆนะ รายการที่สี่นะคะ ด้านหลังเขียนว่า สองสี่แปดศูนย์ค่ะ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ ถ้ามีราคาอื่นเดี๋ยวน้องจะแจ้งก่อนนะคะ อ่า องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่สี่ค่ะ น้องไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่ห้าเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ห้านะคะพี่ๆนะ สามร้อยบาทนะคะ ถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนแจ้งหมายเลขรายการที่พี่ๆชอบได้เลยนะคะ อ่ารายการที่ห้าค่ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันขอบสตางค์ค่ะ ขออภัยค่ะพี่ๆรายการที่หกเหรียญอาจารย์ฟั่นขอบสตางค์ค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นขอบสตางค์รายการที่หกนะคะ สองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ อาจารย์ฟั่นขอบสตางค์รายการที่หกค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่หกค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่เผือกค่ะ รายการที่เจ็ดหลวงปู่เผือกนะคะ นี่ค่ะ สำหรับรายการที่เจ็ดนะคะ พี่ๆนะ หลวงปู่เผือกนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่แปดเป็นพระปิดตานะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่ๆนะ สักครู่นะคะ อ่า ต่อกันเลยนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สำหรับรายการที่แปดนะ ด้านหลังมีรอยจานชัดเจนนะคะ นี่นะคะ รายการที่แปดค่ะ พระปิดตาค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่เก้าเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ นี่นะคะ รายการที่เก้าหลวงพ่อพรหมนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะ รายการที่สิบเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อพุ่มรายการที่สิบนะพี่นะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่โตะค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ เหรียญหลวงปู่โตะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนแจ้งหมายเลขรายการที่พี่ๆชอบได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อสายด่วน ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า ค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองเหรียญฤาษีลิงดำค่ะ สองห้าสองหนึ่งนะคะ เหรียญฤาษีลิงดำรายการที่สิบสองค่ะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะคะ บวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท พี่ๆท่านไหนโอนน้องจะส่งให้ฟรีนะคะ อ่ารายการนี้รายการที่สิบสองค่ะ เหรียญฤาษีลิงดำค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ ปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆนะคะ พี่ๆนะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ถ้ามีราคาอื่นเดี๋ยวน้องจะแจ้งก่อนนะคะ นี่นะคะ รายการที่สิบสาม หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ มีรอยจานรอบองค์ท่านนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่สิบสี่ค่ะ นี่นะคะ วันนี้คลิปลงช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องตะเวนหา ร้านกาแฟนะคะ หา ไวไฟ ลงก่อนนะคะ เพราะว่าใช้เน็ตตัวเองแล้วกว่าจะลงได้เป็นชั่วโมงเลยนะคะ พี่ๆนะ ช่วงนี้อาจจะช้านิดนึงนะคะ พอดีน้องมาทำธุระที่กรุงเทพนะคะ กลับวันนี้แล้วค่ะ น่าจะถึงบ้านมืดๆเลย อ่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่สิบห้าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่สิบหกเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ พ่อไปเก่าๆนะคะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญพระปฏิมากรมงคลบพิตรค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเหรียญพระปฏิมากรนะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงปู่ศุขค่ะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ อ่า องค์นี้นะคะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงปู่ศุขค่ะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อเดิมขอบสตางค์ค่ะ รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อเดิมขอบสตางค์นะคะ องค์นี้สามร้อยบาทนะคะ พ่อเดิมขอบสตางค์ค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ สี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบเก้าหลวงพ่อเดิมขอบสตางค์ค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ รายการที่ยี่สิบเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ ด้านหลังนะคะ สองสี่หกเจ็ดค่ะ อ่า องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดน้องไม่ทราบที่นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดน้องไม่ทราบที่ค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ น้องไม่ทราบที่นะพี่นะ ถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนแจ้งหมายเลขรายการได้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานชัดเจนนะคะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ด้านหลังนะคะ มีรอยจานค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ สองสี่หกหกค่ะ นี่นะคะ สองสี่หกหก เหรียญหลวงปู่สุข รายการที่ยี่สิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงปู่ขาวค่ะ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ สองหก สองสี่หกเก้านะคะ สองสี่หกเก้า เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ อ่า องค์นี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ด้านหลังค่ะ พ่อกันรายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณมีรอยจานนะคะพี่พี่นะ พ่อคูณปีหนึ่งเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าค่ะ มีรอยจานนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อทบค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ด้านหลังนะคะ สองห้าหนึ่งเก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อจงนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ วัดกาหลงนะคะ รายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ด้านหลังนะคะ สองห้าสองหนึ่งค่ะ นี่นะคะ รายการที่สามสิบค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะคะ นี่นะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ พระปิดตาค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบสองค่ะ รายการที่สามสิบสองเม็ดแตงหลวงปู่ทวดเลี่ยมกรอบนะคะ เม็ดแตงเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ มีลูกมีหลานนะคะ องค์นี้คล้องได้เลยนะคะพี่ๆนะ เป็นเม็ดแตงองค์เล็กๆนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอได้เลยนะคะ บูชาได้เลยนะคะพี่ๆนะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามค่ะ รายการที่สามสิบสามจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สามสิบสามจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการที่สามสิบสามค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ รายการที่สามสิบสี่เป็นพระปิดตาเก่าๆนะคะ รายการที่สามสิบสี่พระปิดตาเก่าๆค่ะ ด้านหลังค่ะ อ่า องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆต่อไปสี่รายการสุดท้ายต่อไปนี้นะคะ ราคารายการละห้าร้อยบาทนะคะ สี่รายการสุดท้ายราคารายการละห้าร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการที่สามสิบห้าเป็นพระกล่องนะคะพี่ๆนะ เป็นพระกล่องนะคะ นี่นะคะพระกล่องหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านในนะคะ ด้านใน ด้านในจะมีสามรายการนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้สองสี่เก้าเลขท้ายไม่แน่ใจนะคะพี่ๆนะ รุ่นพิเศษนะคะ อ่ะ องค์ชุดนี้นะคะ รายการที่สามสิบห้าได้ไปสามองค์เลยนะคะ ในกล่องนะคะห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆนะห้าร้อยบาทนะ รายการที่สามสิบห้านะคะห้าร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่สามสิบห้าได้ไปยกกล่องเลยนะคะ ในกล่องมีสามองค์นะคะห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆนะนี่นะคะ น้องไล่ให้ทีละองค์เลยนะคะ ในกล่องมีสามองค์ ได้ไปทั้งหมดเลยนะคะ ยกกล่องเลยนะคะ ได้ไปพร้อมกล่องนะคะ พี่ๆนะ รายการที่สามสิบห้า ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบหกค่ะ รายการที่สามสิบหกนะคะ หลวงพ่อกะ หลวงพ่อกั่นหน้ากากทองนะคะ หลวงพ่อกั่นหน้ากากทองค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะเหรียญหลวงพ่อกั่นหน้ากากทอง ห้าร้อยบาทค่ะ รายการที่สามสิบหกนะคะ ขออภัยนะคะ พี่ๆนะไม่โฟกัสนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ด หลวงพ่อแดงหน้ากากทองค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงหน้ากากทอง รายการที่สามสิบเจ็ด ห้าร้อยบาทนะคะเฉพาะสี่รายการสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดค่ะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อรวยลงยานะคะ องค์นี้นะคะ สามสิบแปด ห้าร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยลงยาค่ะ วัดตะโกอำเภอฝาชีจังหวัดอยุธยานะคะอ่าเหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่ สามสิบแปด ห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ หากพี่ๆชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน แจ้งหมายเลขรายการที่พี่ๆชอบได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ส่วนพี่ๆท่านไหนโอนน้องจะส่งให้ฟรีนะคะ รายการที่ หนึ่ง จนถึงรายการที่ สามสิบสี่ ทุกรายการ สามร้อย บาท สี่ รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วน สี่ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด ราคารายการละ ห้าร้อย บาทนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำ อี พี ต่อๆไปนะคะ พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปน้องเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้นะคะ พี่ๆนะจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะคะ ฝากช่องเล็กๆของน้องนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนค่ะกราบสวัสดีค่ะ